รายงานผลการดำเนินการโครงการ9มาตรการความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนวัดนวลจันทร์ สำนักงานเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2564 ผู้รับผิดชอบโครงการ นายประยงหินซุย ลักษณะของโครงการ เป็นโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร สนับสนุนยุทธศาสตร์ข้อที่ 1 กลยุทธ์ที่ 4 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการและการบริหารจัดการ ประเด็นพิจารณาที่ 2.5 จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน ตัวชี้วัดความสำเร็จ ความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่อการดำเนินกิจกรรมของโครงการ9มาตรการความปลอดภัยในโรงเรียนในระดับดีขึ้นไป92%วิธีการประเมิน วัดและประเมินจากความพึงพอใจของครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่วนเครื่องมือในการประเมิน จะใช้แบบประเมินความพึงพอใจ โครงการ9มาตรการความปลอดภัยในโรงเรียน ประกอบด้วยกิจกรรม 2 กิจกรรม กิจกรรมอบรมให้ความรู้ และกิจกรรมอพยพหนีไฟ ส่วนของกิจกรรมอบรมให้ความรู้ก็สามารถดำเนินการได้ในสถานะที่เหมาะสมในรูปแบบของระบบออนไลน์ ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังโรคโควิด ส่วนกิจกรรมอพยพหนีไฟไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เลย เนื่องจากว่าระบบการเรียนการสอนจัดในระบบออนไลน์ เด็กนักเรียนไม่ได้มาที่โรงเรียน กิจกรรมนี้จึงไม่ได้ดำเนินการสำหรับกิจกรรมอบรมให้ความรู้ก็ดำเนินการโดยการที่ครูประจำวิชาครูประจำชั้นที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัย การป้องกันต่างๆ เข้าไปในกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือการนำชมนะครับวิดีโอที่ครูและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับคณะกรรมการที่จัดทำโครงการได้นำวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัยตามความเหมาะสมของแต่ระดับชั้นและความยากง่ายของเนื้อหาให้กับเด็กๆนักเรียนได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ใช้ในระดับ อนุบาลนะครับ โรงเรียนแสนสุข เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอแล้วนักเรียนก็ ทำความเข้าใจศึกษาความรู้เกี่ยวกับ ความปลอดภัย และ นักเรียนก็ได้แสดงผลงานโดยการอัด คลิปวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัย เหล่านี้ก็คือน้องๆอนุบาลนะครับ หลากหลายลีลาของการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ เรามาติดตามดูว่าน้องๆแต่ละคนมีความคิดเห็น เกี่ยวกับความปลอดภัยยังไงครับ
หนูชื่อเด็กหญิงจันทรรัตน์เจสวัสดิ์ อยู่อนุบาล1/1หนูจะมา บอกวิธีออกข้างนอก ด้วยสวมแมส
หนึ่ง
ล้างมือ
ล้าง
แอลกอฮอล์นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคุณเก็บมิ่งที่สามครับ อนุบาล1/1ครับเลขที่2ครับ สัญลักษณ์ช้างน้อยครับ ก่อนออกจากบ้าน ต้อง สวมแมส แล้วแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือครับ เดี๋ยวตอนนี้จะได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิชนันท์ศรีเดชครับ อยู่อนุบาล1/2ครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องกับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อภากีลาค่ะ อยู่อนุบาล1/2ค่ะ ความปลอดภัยของหนู ขึ้นนบยม ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุณพรจันจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องขวัญข้าวค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกอุปกรณ์ป้องกันโควิดค่ะ อย่างที่หนึ่ง แมสค่ะ สวม ก่อนออกจากบ้านนะคะ อย่างที่สองสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ฉีดทุกครั้ง ก่อนหลังจับนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลฉัตรทองกัดค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล2/1ค่ะ ความปลอดภัยของหนูข้ามถนนค่ะ ให้เราดูรถให้ดี มองซ้ายมองขวาค่ะ ถ้าไม่มีรถให้เดินข้ามถนนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะกินยังไงปลอดภัยกินคำน้อย กินคำ
จะติดคอเข้าโรงพยาบาลได้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนูเด็กหญิงธนกรนะคะ วันนี้หนู จะมา เล่าเรื่องความปลอดภัยเรียนรู้ อันนี้มัน คือมีดนะคะ อันนี้มันอันตรายแค่ไหนคือมันคม เวลาใครที่เล่นมีดนะคะ มันจะบาดมือนะคะ เราไม่ควรที่จะเล่นใครที่เล่นจะเข้าโรงพยาบาลได้ เราไม่ควรเล่นนะคะ สวัส
ดีค่ะ หนูชื่อนิชาพัฒน์อ่อนโยน ชื่อเล่นชื่อนาคตัน อยู่ห้อง 2001 ตอนหนูจะออกจากบ้านต้องเตรียมแมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุณพรจันจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องขวัญข้าวค่ะ วันนี้หนูจะมา นำเสนอการปั่นจักรยาน ที่ปลอดภัยค่ะ ปั่นช้าๆไม่ต้องรีบค่ะ
คลิปวิดีโออุบัติเหตุในบ้านในโรงเรียน และวิธีป้องกันสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 นะครับ ชิ้นงานเหล่านี้นะครับก็เป็นผลงานของน้อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหลากหลายของชิ้นงานของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความปลอดภัย นี่ก็คือ ชิ้นงานของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับ อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้าน และก็วิธีการป้องกัน และอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน และก็วิธีการป้องกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ โรงเรียนสิ่งแวดล้อมปลอดภัย เด็กไทยสุขอนามัยดีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 เมื่อนักเรียนได้รับความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ การชมคลิปวิดีโอต่างๆในแต่ระดับสายชั้นก็ได้ให้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 ปีที่ 6 นะครับ ประเมินความพึงพอใจ นะครับก็เป็นตัวอย่างที่นักเรียน ประเมินมาจาก Google Form นะครับ ผลการดำเนินการของโครงการ9มาตรการความปลอดภัยในโรงเรียน บุคลากรที่เกี่ยวข้องนักเรียนครูและผู้ปกครองในภาพรวมมีความพึงพอใจ ต่อการดำเนินการของโครงการ9มาตรการความปลอดภัยในโรงเรียน ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 94.02 ระวังสักนิดชีวิตจะปลอดภัย